เกม Flash นั้นมันก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเภทของเกมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอดีต เนื่องจากมันเป็นเกมที่มีรูปแบบไม่ซับซ้อน ไม่ต้องการอินเทอร์เน็ต แต่สามารถสร้างความสนุกให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งบางเกมนั้นก็ยังสามารถเล่นแบบ co-op กับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกัน และพวกเกม Flash เหล่านี้นั่นแหละครับ ก็มักจะถูกบรรจุอยู่เว็บไซต์ ศูนย์รวมเกมชื่อดังอย่าง Y แปด ที่เปิดให้บริการมาอย่างช้านาน และในวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูกันว่า ในยุคที่เกม Y แปด กำลังได้รับความนิยมอยู่นั้น มันมีเกมไหนกันบ้าง ที่เราๆต่างก็เคยเล่นกันบ้าง และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ เราไปย้อนความหลังรำลึกกันเลยดีกว่าครับ ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel เจ็ด สอง ตอนนี้ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ เจ็ด Blockhead เรามาอยู่ในเกมแรกกับ Blockhead เกม Flash ที่ถูกบรรจุให้กับเว็บ Y แปด โดยเกม Blockhead นั้นเป็นเกม Zombie Survival Multi Directional Shooting ที่จะให้เราได้เลือกเล่นตัวละครต่างๆ ที่เกมนั้นกำหนดให้ และหลังจากนั้นตัวเกมก็จะนำเราไปอยู่ในแผนที่แห่งหนึ่ง ที่เหล่าซอมบี้นั้นจะโหมกระหน่ำเข้ามาเพื่อจู่โจมและจัดการเหล่าผู้เล่นให้จนได้ หน้าที่ของผู้เล่นในเกมนั้นก็คือการเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้ โดยยิ่งเราเอาชีวิตรอดได้นานเท่าไหร่ ซอมบี้ที่แข็งแกร่งก็จะปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตัวของเราเองนั้นก็จะรับอาวุธชนิดต่างๆ เพื่อต่อกรกับเหล่าซอมบี้พวกนี้ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่น่าจดจำเลย นั่นก็คือการที่มันเป็นเกม Flash ที่สามารถ co-op กับเพื่อนได้ โดยการแบ่งคีย์บอร์ดการเล่น อีกทั้งยังมีโหมดต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันอีกด้วย เรียกได้เลยว่าใครมีน้องและอยากให้น้องเล่นเกมด้วย เพียงแค่แบ่งคีย์บอร์ดฝั่งหนึ่งให้เล่น ก็จะได้สนุกกับเกมนี้ด้วยกันเลยล่ะครับ แต่อย่างไรก็ดี เกมนี้ก็มีสิ่งที่หลายๆคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกราฟิกเลือดที่ทำออกมาได้เลอะเทอะเกินไป พอยิ่งเรายิงศัตรูได้มากเท่าไหร่ รอยเลือดที่ปรากฏบนแผนที่นั้นก็จะมีมากขึ้นไปด้วย แล้วไหนจะปัญหาเวลาแบบเล่น co-op ก็มักจะเกิดการดึง map กันเกิดขึ้น ถึงกระนั้นเกม Blockhead ก็รับความนิยมอย่างมาก โดยมีผู้เล่นรวมกันกว่า แปดสิบสาม ล้านคน จนทำให้มีการทำภาคต่ออีกหลายภาคด้วยกัน และในปัจจุบันนั้นตัวเกมก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ แต่ผู้เล่นจะต้องใช้เบราว์เซอร์ Y แปด เพื่อเล่นโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ เกมที่ หก Age of War สำหรับเกม Age of War นั้น มันเป็นเกม Flash ประเภท Base Defense ที่ได้มีการพัฒนาและปล่อยออกมาให้กับเว็บ Y แปด ในปี สองพันแปด โดยเกมนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ช่วยจุดกระแสเกม Flash ให้เป็นที่นิยมในช่วงปีดังกล่าว และในเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นคนบริหารทรัพยากร เพื่อที่จะปกป้องฐานของตัวเองให้ได้ พร้อมๆกับส่งคนไปจู่โจมฐานของศัตรู โดยตัวเกมนั้นจะเริ่มขึ้นในยุคหิน และหน้าที่ของเราก็คือการส่งคนออกไปต่อสู้ และทุกๆ unit ที่เราสามารถจัดการได้นั้น ก็จะกลายเป็นทองให้กับเราใช้ในการอัปเกรด สร้างป้อมปราการ รวมไปถึงซื้อ unit เพื่อจู่โจมศัตรูอีกด้วย และทุกๆการอัปเกรดนั้น มันก็จะทำให้ unit ของเราแข็งแกร่งขึ้นไปตามยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นยุคอัศวิน ยุคปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งยุคอนาคต นอกจากนี้ถ้าเกิดเราดูเหมือนว่าจะต้านทานศัตรูไว้ไม่อยู่แล้ว ผู้เล่นก็สามารถใช้ Special Skill เพื่อเป็นการกวาดล้างศัตรูที่กำลังบุกมาหาเราได้ โดย skill ดังกล่าวนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นตามการอัปเกรดยุคของเรานั่นเอง ในปัจจุบันตัวเกมยังมีการเปิดให้บริการอยู่ในเว็บ Y แปด นะครับ และก็ยังสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องโหลดเบราว์เซอร์พิเศษอีกด้วย และถ้านับจำนวนผู้เล่นเกมดังกล่าวแล้ว จนถึงปัจจุบันก็มียอดผู้เล่นมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนเลยทีเดียว เกมที่ ห้า The Skull Kid ในลำดับที่ ห้า นี้เรามาอยู่กันที่เกม The Skull Kid ที่เป็นเกม Flash ประเภท Action Hack and Slash หรือเดินหน้าแล้วฆ่ามัน ซึ่งเกมนี้ถูกบรรจุในเว็บ Y แปด เช่นเดียวกัน โดยที่ตัวเกมนั้นก็จะแบ่งออกมา สาม ด่านด้วยกัน และเราจะได้รับบทเป็นเด็กที่มีหัวเป็นกะโหลก พร้อมกับเลื่อยยนต์ของเขา โดยหน้าที่ของเรานั้นก็คือการเข้าไปจัดการกับทุกคนที่อยู่ในแผนที่ และก็ตัดสิ่งของต่างๆ ที่ขวางทางเราอยู่ แต่ในด่านที่สองนั้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยการที่เราจะได้ใช้อาวุธปืนแทนเลื่อย และก็ต้องไปต่อสู้กับศัตรูแต่ละคนที่มีอาวุธปืนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และถ้าเราผ่านไปได้แล้วนั้น มันก็จะพาเราไปสู่ด่านสุดท้าย ที่บอสของเกมนี้จะยืนนิ่งๆ รอให้เราเข้าไปจัดการ และก็เป็นอันจบเกมครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมสั้นๆ แต่ก็สามารถทำให้หลายๆคนจดจำมันได้ ด้วยรูปแบบการเล่นที่แปลกใหม่สำหรับเกม Flash ในยุคนั้น และมันก็ทำยอดผู้เล่นปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าแสน คนเลยทีเดียว เกมที่ สี่ The Farmer หนึ่งในเกมปลูกผักเกมแรกๆ ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาในระบบของ Y แปด ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อย่าง The Farmer นั้น มันก็เป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนทั่วโลก โดยตัวเกมนั้นจะให้เราได้เล่นเป็นชาวสวนคนหนึ่ง ที่มีหน้าที่ในการดูแลฟาร์มของตัวเอง ที่ประกอบไปด้วยเกมเลี้ยงไก่และเกมทำสวน ซึ่งเราก็ต้องทำการปลูกผักและก็เลี้ยงไก่เพื่อนำผลผลิตที่ได้มานั้นไปขายเพื่อให้ตัวเองได้เงินมาทำการเกษตรต่อ และก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเบื่อ และด้วยรูปแบบการเล่นเกมสุดชิลนี้ มันก็ได้ให้ผู้เล่นดังกล่าวไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน แต่ในปัจจุบันเกมนี้นั้น ถ้าใครต้องการจะเล่นก็ต้องดาวน์โหลดเบราว์เซอร์พิเศษเพื่อเล่นเกมดังกล่าวนะครับ เกมที่ สาม Penguin Dinner ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะจำเกมนี้กันได้ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเกม Penguin Dinner นั้นมันเป็นเกมที่เข้ามาอยู่ในเว็บ Y แปด ในปี สองพันแปด โดยตัวเกมนั้นจะเป็นเกมประเภทบริการร้านอาหารที่เราจะได้เป็นเด็กเสิร์ฟ และมันก็จะมีลูกค้าของเราเข้ามาในร้านอยู่เรื่อยๆ หน้าที่ของเราคือการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าอย่างรวดเร็วที่สุด และเมนูจะต้องถูกต้องกับสิ่งที่ลูกค้าสั่งด้วย และถ้าเราเสิร์ฟช้าหรือเสิร์ฟผิดเมนูนั้น มันก็ทำให้ลูกค้าไม่พอใจ และทำให้เรารับเงินค่าอาหารน้อยลง กลับกันถ้าหากเราเสิร์ฟได้อย่างรวดเร็ว และเมนูที่ถูกต้องแล้ว ลูกค้าก็จะพอใจให้กับบริการของเรา และก็จะให้เงินเราเพิ่ม ซึ่งด้วยรูปแบบการเล่นที่เรียบง่าย บวกกับมีความท้าทายในระดับที่ไม่ยากเกินไปแล้ว มันก็เลยให้ผู้เล่นเกมนี้รวมกันมากกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านคนเลยทีเดียว อีกทั้งในเกมนี้ปัจจุบันก็ยังคงเล่นได้อยู่ แม้ว่าจะไม่มีเบราว์เซอร์ Y แปด ก็ตาม เกมที่ สอง Whack Your Series สำหรับเกมซีรีส์ Whack You นั้น มันก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีเนื้อหารุนแรงเกมแรกๆ ที่ได้มีการบรรจุให้กับเว็บ Y แปด โดยตัวเกม Original นั้น จะมาในรูปแบบของการ์ตูนเส้น ที่ตัวของเราจะเล่นเป็นหนึ่งในพนักงานบริษัท ที่จะโดนหัวหน้าของเรานั้น เข้ามากรนด่าอยู่เป็นประจำ และเราก็เหมือนจะทนไม่ไหวกับความเจ้ากี้เจ้าการของหัวหน้าของเรา นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่มันจะให้เรานั้น จัดการหัวหน้าของเราในรูปแบบต่างๆ ที่บอกเลยว่าความรุนแรงนั้นมาเต็มจนเด็กๆสมัยนั้น ต้องมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเลยทีเดียว แต่กลับกันนั้นถึงแม้มันจะมีความรุนแรง มันกลับทำยอดคนเล่นได้มากถึง สิบสี่ ล้านคน จนทำให้ภาคต่อมากมาย แต่ภาคที่รับความนิยมมากที่สุดเลยนั้น ก็คือ Whack Your Ex หรือจัดการแฟนเก่า ที่เรานั้นจะได้เล่นเป็นผู้หญิงที่ต้องจัดการแฟนเก่าของเธอด้วยนานาวิธีที่สุดรุนแรง และภาคนี้เนี่ยมันก็ทำยอดผู้เล่นได้มากกว่า แปดสิบ ล้านคนเลยทีเดียว ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่ามันมีคนที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยเพื่อระบายอารมณ์กับแฟนเก่าขนาดไหน อย่างไรก็ดี ถ้าเรานับยอดผู้เล่นจากทุกซีรีส์รวมกันแล้วแล้วก็เกม Whack You นั้นก็สามารถทำยอดผู้เล่นได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นเกมระบายอารมณ์ดีๆนี่เองล่ะครับ เกมที่ หนึ่ง Bartender Series และแล้วเราก็มาอยู่อันดับที่ หนึ่ง กับเกมซีรีส์อย่าง Bartender เกม casual ที่ทำให้เราได้สวมบทบาทเป็น Bartender ในการผสมเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อให้เกิดเป็นค็อกเทลรสเลิศ โดยตัวเกมได้มีการบรรจุใส่เว็บ Y แปด ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และมันก็ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยตัวเกมจะให้เราสวมบทบาทเป็นมิเกล บาร์เทนเดอร์ฝีมือดีที่จะต้องทำการผสมเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อค้นหาค็อกเทลที่รสชาติดีที่สุดให้ได้ อีกทั้งยังต้องระวังค็อกเทลรสชาติแปลกๆ ที่อาจจะพรากชีวิตของมิเกลไปตลอดกาล และตัวเกมภาค original นั้น มันก็ทำยอดผู้เล่นไปได้กว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านคนทั่วโลก จนทำให้มีภาคต่อๆอย่างมากมาย และโดยการที่ตัวเกมนั้นมาเป็นเกม casual เล่นง่าย จบไว มันก็ทำให้เด็กหลายๆคนในช่วงนั้น ติดเกมนี้เป็นอย่างมาก จนทำให้ซีรีส์เกม Bartender ทำยอดผู้เล่นรวมกันไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเราได้เคยทำตอนจบของเกมนี้ไว้แล้วด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด เกม Y แปด ในความทรงจำครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละเกมนั้นมันก็อยู่คู่เว็บ Y แปด มานานแสนนานเหลือเกิน แต่เนื่องจากการหยุดให้บริการของ Adobe Flash ในปลายปี สองพันยี่สิบ นั้น มันก็เลยทำให้หลายๆเกมไม่สามารถเล่นได้แล้ว แต่อย่างไรก็ดี มันก็ยังมีคู่คนที่โหยหาอดีต ได้ทำเบราว์เซอร์พิเศษที่สามารถรัน Adobe Flash ได้ และมันก็ทำให้หลายๆเกมที่ตายไปนั้น กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆ มีเกมไหนที่อยู่ใน Y แปด ที่ชื่นชอบและอยู่ในความทรงจำแล้วก็สามารถแบ่งปันไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ